สอนเป็นภาษาอังกฤษครับ สูตรเยอะมากแบบเยอะมาก ปวดหัวมากนะครับผม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันใหม่แล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าใครยังไม่กด Subscribe นะครับเหมือนเดิมครับ ฝากกด Subscribe แมนด้วยนะครับผม อ่า คลิปนี้เนี่ย บอกเลยว่าเป็นคลิปที่ตั้งใจแบบมาอัดแล้วก็จะลงก่อนนะ จริงๆมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่อัดไว้แต่ว่ายังไม่ได้ตัดนะครับผม ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็เรียกว่าเดี๋ยวมาคลิปนี้แล้วก็ลงก่อน เพราะว่ามีคนแบบเรียกร้องมาเยอะนะครับ คลิปนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงสอบแหละ วันนี้วันนี้ก็เพิ่งสอบเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็ <sighs> แตกไปเรียบร้อยนะครับผม บอกเลยว่าแตกยับละเอียดยิบครับ เข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนน่าจะเห็นอยู่ที่ชื่อคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าแมนจะมาพูดถึงเรื่องวิศวะไฟฟ้านะครับผม อ่าอันนี้ขออ้างอิงนะครับว่าเป็นวิศวะไฟฟ้ากำลังของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ เพราะว่าแมนกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ปีนี้ปีที่สามแล้ว ก็อยากจะมาเอาเป็นว่าแชร์ประสบการณ์แล้วกันว่าเรียนอะไรมาบ้างจนถึงปีสามแล้วก็จะพูดต่อว่าปีสี่เนี่ยแมนอะจะเจออะไรบ้างนะครับ เอานิยามก่อนแล้วกันว่าสาขาไฟฟ้ากำลังอะคืออะไร วิศวะไฟฟ้ากำลังก็คือเหมือนเป็นการแปรรูปพลังงานอื่นๆให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า นิยามก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับ แต่พอเรียนจริงๆมันไม่ได้ง่ายแบบนี้นะครับทุกคนอ่ะเข้าใจนิยามกันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาพูดในส่วนของหลักสูตรแล้วกันว่าแมนเจออะไรมาบ้างนะครับจนถึงปีสามแล้วก็หลังจากนี้นะครับคือตอนนี้แมนอยู่เทอมหนึ่งนะเดี๋ยวเทอมสองแล้วก็ปีสี่ที่เหลือแมนจะพูดว่าแมนจะต้องเรียนอะไรบ้างแล้วก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับว่าเราจะอยู่รอดหรือไม่อยู่รอดแต่ว่าเราต้องรอดนะครับตรงนี้แมนจะไม่พูดถึงวิชาพื้นฐานของวิศวกรรมทั่วไปนะครับจะพูดถึงเรื่องการเข้าวิชาภาคเลยนะครับผมว่าเรียนอะไรบ้างสำหรับวิศวะไฟฟ้ามขนะครับจะเริ่มเข้าวิชาภาคนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมสองเลยนะครับซึ่งภาควิชาหรือสาขาอื่นๆเนี่ยจะเข้าเรียนวิชาภาคประมาณปีสองนะครับปีสองเทอมหนึ่งแต่ว่าไฟฟ้ารีบหน่อยนะครับไม่รู้รีบทำไมนะครับผมน่าจะหลักสูตรเยอะด้วยนะครับจำได้เลยเนี่ยปีหนึ่งที่เรียนวิชาภาคปีหนึ่งเทอมสองนะครับก็คือวิชา circuit เป็นวิชาที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้านะครับเป็นวงจรไฟฟ้าแบบหลายๆรูปแบบเราจะต้องรู้ว่าความดันคล่อมตัวนี้เท่าไหร่คล่อมตัวต้านทานตัวนี้เท่าไหร่คล่อมขดลวดเหนี่ยวนำตัวนี้เท่าไหร่หรือว่าคล่อมตัวเก็บประจุตัวนี้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับกระแสในวงจรหรือว่ารวมไปถึงพฤติกรรมของไฟฟ้าแล้วก็วงจรนั้นๆนะครับผม ซึ่ง ถามว่าวิชานี้ยากไหม ตอนนั้นนะยาก ยากมากนะทุกคน วิชานี้คือเป็นพื้นฐานต่อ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 มาจนแบบ จนจะจบเลยแน่ๆ แมนมั่นใจเลย แล้วก็พี่ๆเขาก็บอกไว้ว่า เราต้องต้องใช้วิชา circuit เป็นวิชาพื้นฐานในการเรียนต่อไฟฟ้าจนจบเลยนะครับทุกคน ชื่อเต็มวิชานะครับก็คือ Electric Circuit นะครับผมจำได้ว่า รายชื่อที่ลงทะเบียนเรียนในวิชานี้ปีแมนนะ มีทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด คน อ่า เจ็ดสิบเอ็ด รายชื่อ F ไป สี่สิบเอ็ด รายชื่อครับ F ไป สี่สิบเอ็ด คนนะทุกคน ซึ่งแมนก็พอถูๆไถๆมา รอดมาได้ ก็ โอเคครับผม อ่ะ จบไปปีหนึ่ง วิชาภาคปีหนึ่งหมดแล้ว มีแค่ตัวเดียวนะครับ ต่อไปเป็นปีสองเทอมหนึ่งนะครับ สำหรับที่นี่เนี่ย วิชาภาคที่ได้เรียนนะครับ ก็จะเป็น differential equation นะครับ ตัวแรกเลย จริงๆวิชานี้ภาคอื่นก็ได้เรียนนะครับ แต่ว่า differential equation ของ ไฟฟ้าเนี่ย จะ ไม่เหมือนของภาคอื่นครับ จะมีเนื้อหาบางบทที่ได้เรียนแตกต่างจากภาคอื่น ภาคอื่นเขาเรียนเหมือนกันด้วยนะครับผม แต่ว่าเขาเรียนอีกเทอมหนึ่งเลย แต่ไฟฟ้าเนี่ยเรียนตัวนี้ เทอมนี้ ก่อนเพื่อนเขาเขาเพื่อนคนอื่นเขาเรียนเทอมสองนะครับผม แต่ว่าภาคนี้จะเรียนเทอมหนึ่งนะครับ จะเรียนเกี่ยวกับตัวแปรสมการอนุพันธ์อันดับหนึ่ง อันดับสอง การแปลงลาปลาซ สมการอนุพันธ์อันดับสูงนะครับผม แล้วก็การประยุกต์ใช้งานในทางด้านไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นพวกอนุกรมฟูเรีย เดี๋ยวเผื่อเข้ามาก็อาจจะฟังเข้าใจ อาจจะฟังไม่เข้าใจนะครับ ผมฟังไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือวิชานี้เหมือนปูพื้นฐานสำหรับการเรียน วิชาต่อๆไปนะครับ ต้องใช้วิธีการพวกนี้ในการใช้เรียนวิชาถัดไปนะครับ วิชาที่จะต่อยอดจาก การลาปลาซ การใช้อนุพันธ์อันดับหนึ่ง อันดับสอง การแปลงต่างๆนานานะครับ ผมวิชานี้จะเป็นด่านแรก ให้ทุกคนมีพื้นฐานในการเรียน ทางด้านวิศวะไฟฟ้าครับ วิชาที่เรียนในเทอมนี้อีกตัวนะครับผมก็คือ Analog Electric หนึ่งนะครับ บอกเลยว่าวิชานี้ ปวดหัวมากนะครับผมสำหรับแม่นะ วิชานี้จะเรียนเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ที่มีสารกึ่งตัวนำนะครับผมอย่างเช่นพวก Op Amp พวก Transducer หรือว่า เรียนเกี่ยวกับพวก อารมณ์ ให้เข้าใจการทำงานของชิปคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย เรียนเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกระแสความดันแล้วก็ความถี่อะไรอย่างนี้โดยผ่าน transducer หรือว่าสารอุปกรณ์ที่มีสารกึ่งตัวนำต่างๆนะครับ วงจรขยาย op amp อย่างเช่นมีคลื่นเข้ามาเท่านี้อารมณ์ไมค์ขึ้นมาเท่านี้แล้วก็ขยายสัญญาณออกให้มันขยายสัญญาณออกแบบ บูม ให้ขนาดสัญญาณมันใหญ่ขึ้นนะครับ วิชาต่อไปในเทอมนี้นะครับก็คือวิชา electrical Instrument and Measurement นะครับ ชื่อมันอ่านยากมากๆเลยนะครับผม วิชานี้จะบอกเลยว่า มันเหนื่อยใจตรงนึงนะครับผมที่อาจารย์เนี่ยสอนเป็นภาษาอังกฤษครับ ทั้งสไลด์แล้วก็อาจารย์สอนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเลย ก็คืออาจารย์ไม่พูดไทยเลยนะครับ อาจารย์ไม่พูดไทย ใช่ ส่วนเราเหรอ snake snake fish fish งูงูปลาปลาไปนะครับ เรียนรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ก็คือ ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ Instrument and Measurement นะครับ Instrument ก็แบบเป็นอุปกรณ์นะครับผม เอ่อแล้วก็ Measurement ก็คือการวัดนะครับ จะเรียนหน่วยแล้วก็มาตรฐานของเครื่องวัด ต่างๆ ทางด้านไฟฟ้านะครับ การจำแนกลักษณะเครื่องมือวัดทางไฟฟ้านะครับ การวัดกระแสแล้วก็แรงดันไฟฟ้านะครับ หลักหลักการทำงานเล็กๆน้อยๆภายในเครื่องมือวัดนะครับผมจะประมาณนี้ว่ามันใช้หลักการยังไงในการแบบมาประกอบเฮ้ยแรงดันที่เราวัดได้เท่านี้เข็มจะกระดิกไปกี่องศาอะไรประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งวิชานะครับที่เรียนในเทอมนี้ก็คือวิชา Electrical Laboratory หนึ่งนะครับผม ก็ตามชื่อเนาะ Laboratory ก็คือเรียน lab นะครับผม lab นี้ เรียนเกี่ยวกับอะไรนะ เรียนกับการวัดนี่แหละครับ การวัดเรียนเหมือน Instrument อะ lab เนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับการวัดซะส่วนใหญ่นะครับ วัดคล่อมนั่นคล่อมนี่เออเอ่อเก็บค่าสถิติต่างๆนานา ใช่ไหมใช่แหละ เรียนแล้วก็ลืมนะครับ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับปีสองเทอมหนึ่งนะครับ เริ่มปีสองเทอมสองกันเลยแล้วกันนะครับผมด้วยวิชาแรก สำหรับวิชาภาคที่เรียนในปีสองเทอมสองนะครับ มีชื่อว่า Elementary Signal Transform Theory and Linear Algebra นะครับ <sighs> จำตั้งนานนะครับ ชื่อวิชา ชื่อหรือบทสวดพระไตรปิฎกก็ไม่รู้นะครับ ผมบอกเลย วิชานี้ก็คือจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการแปลงลาปลาสแล้วก็อนุกรมฟูเรียนะครับผมอ่าพูดไปไม่รู้เรื่อง <laughs> อันนี้ก็คืออาจารย์ไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ การประยุกต์ใช้อนุกรมฟูเรียแล้วก็สัญญาณฟูเรียในการแปลงสัญญาณนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าพูดไปกว่านี้ก็จะงงไปกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นพอแค่นี้ครับ ไปวิชาต่อไปกันเลย ชื่อยาวแล้วนะครับ ชื่อวิชาว่า Application Probability and Random Process นะครับผม จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็นแล้วก็ตัวแปรสุ่ม ความน่าจะเป็นทางด้านไฟฟ้านะครับ มีทั้งเรื่องการแจกแจงความน่าจะเป็นทั้งแบบต่อเนื่องแล้วก็ไม่ต่อเนื่องนะครับ การแจกแจงตัวอย่างการประมาณค่าการสุ่มทางด้านไฟฟ้าทั้งหมดเลย บอกเลยนะครับว่าวิชานี้ สูตรเยอะมากแบบเยอะมาก งงว่าตัวเองรอดมาได้ยังไงนะครับ วิชานี้แบบ โอ้โหโอ้โห วิชาต่อไปที่แมนได้เจอในเทอมนี้นะครับ ก็คือวิชา Electromagnetic Fields นะครับผม ตามที่ชื่อบอกเลยนะครับ Electromagnetic นะครับ ก็คือเอ่อเกี่ยวกับทางด้านสนามแม่เหล็กนะครับผมทางสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ จะศึกษาเกี่ยวกับสนามไฟฟ้าสถิต กระแสการพากระแสการนำต่างๆ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เกี่ยวกับทางด้าน สนามแม่เหล็ก แล้วก็สนามไฟฟ้านะครับ ต่อไปที่ได้เรียนในเทอมนี้นะครับ ก็คือวิชา Digital Logic Design นะครับผม วิชานี้เนี่ย บอกเลยว่าเป็นวิชาที่ตอนแรกแมนคิดว่าแมนชอบนะ อืม พอ หลัง midterm เปลี่ยนอาจารย์สอนแมนไม่มีกระจิตกระใจเรียนเหมือนเหมือนคนแรกอะนะ ก็เลยทำให้แบบหลังๆเริ่มแบบเอื่อยๆนะครับ วิชานี้แต่ก็ แต่ก็ก็โอเคนะ วิชานี้จะเรียนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ จะเรียนเกี่ยวกับทางด้านตรรกศาสตร์เยอะนะครับผมถ้าใครเก่งตรรกศาสตร์ในตอนมัธยมปลายเนี่ย บอกได้เลยว่าวิชานี้ก็คือค่อนข้างที่จะไปได้สวยเลยนะครับ ความเป็นเหตุเป็นผลของวงจรนั้นๆนะครับ ความเข้าใจการรับสัญญาณ มาว่ารับสัญญาณแบบนี้เราจะแปลงเข้าอุปกรณ์ต่างๆยังไงนะครับ อุปกรณ์หนึ่งส่งสัญญาณมาแบบนี้ อีกอุปกรณ์รับสัญญาณมาแบบนี้นะครับผมวิชานี้จะได้เรียนแบบนี้นะพูดถึงวิชาถัดไปเลยนะครับ นั่นก็คือวิชา Electrical Machine หนึ่งนะครับทำไมถึงว่ามี Machine หนึ่งนะครับ เพราะว่าจะเรียน Machine สอง ในเทอมที่แมนกำลังเรียนอยู่นะครับพูดถึง Machine หนึ่งก่อนแล้วกัน จะเรียนเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดพลังงานนะครับ และการทำงานของสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แล้วก็เครื่องจักรกลทาง ไฟฟ้านะครับผมที่เกี่ยวกับการเหนี่ยวนำทางแม่เหล็กเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าการควบคุมความเร็วของมอเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ในทำนองนี้แหละ และวิชาภาคสุดท้ายในเทอมนี้นะครับ ก็คือวิชา Electrical Laboratory สอง นะครับผม ก็ วิชานี้การทำ lab เกี่ยวกับทางด้าน Logic Design นะครับ เรียนต่อยอดจากวิชา Digital Logic Design ก็คือการออกแบบวงจรนะครับผมที่ใช้ตรรกศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ต่อไฟข้ามถนน ต่อไฟไฟเขียวไฟแดงอะไรอย่างนี้ครับ มาถึงปีสามเทอมหนึ่งที่แมนกำลังเรียนอยู่นะครับ วิชาก็ค่อนข้างหนักหน่วงครับอ่ะเริ่มที่วิชาแรกเลยแล้วกันนะครับผม นั่นก็คือวิชา Control System นะครับ วิชานี้ตามชื่อเลยครับ วิชาการควบคุมระบบนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรียนเกี่ยวกับการจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับ ของระบบควบคุมต่างๆ ฟังก์ชันการถ่ายโอน แบบจำลอง การตอบสนอง dynamic มีแบบระดับอันดับหนึ่งอันดับสองอะไร blah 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 นะ และวิชานี้เป็นวิชาที่แมนเพิ่งสอบ เก็บคะแนนไปนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าแตกครับ วิชาต่อไปเป็นวิชาที่แมนค่อนข้างที่จะปวดหัวนะครับ คือวิชา Computational Methods นะครับผม เป็นวิชาเกี่ยวกับการคำนวณ วิธีการเชิงตัวเลข ฟังก์ชันแบบอนุกรมเทเลอร์อะไรเงี้ยครับ ก็คือวิธีการหารากที่สองอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผม มีวิธีการทำยังไง เครื่องคิดเลขมันคิดยังไงอ่ะ เราก็ต้องรู้ วิธีการแบบนั้นนะทุกคน ที่เครื่องคิดเลขมันคิดยังไงเราก็คิดอย่างนั้นนะทุกคนนั่นแหละ อ่า วิชานี้เป็นตัวต่อจากเทอมที่แล้วนะครับ ก็คือวิชา Electrical Machine สอง นะครับผม ที่ว่าต่อจากตัวเดิมแค่เปลี่ยนจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับนะครับ เรียนมันเหมือนกันนะครับ แต่จะคิดแบบที่เป็นกระแสสลับ ก็จะมีมีพวกเวกเตอร์ แล้วก็มุมอะไรมาเกี่ยวข้องอีกเยอะแยะมากมาย ตายไปเลยครับผม วิชาต่อไปนะครับคือวิชา Electric Power System นะครับ จะเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของระบบไฟฟ้ากำลังนะครับผม รวมไปถึงวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ การผลิตไฟฟ้านะครับ โรงไฟฟ้าพลังน้ำ โรงไฟฟ้าถ่านหิน โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนต่างๆ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือต้องเรียนทั้งหมดเลยนะ รวมไปถึงการพยากรณ์การใช้ไฟฟ้าของ เอ่อครัวเรือน หรือว่าสำนักงานหรือว่าห้างร้านต่างๆนะครับ การจัดซื้อจัดหาไฟฟ้าซื้อจากไหนอะไรประมาณนี้นะครับ วิชาต่อไปคือวิชา Electrical Laboratory สาม นะครับ วิชานี้เนี่ยจะต่อยอดจากวิชา Control System นะครับผมก็คือจะเรียนเกี่ยวกับระบบควบคุม จะเป็นการ Simulation วงจรนะครับภายในคอมพิวเตอร์ แล้วก็อ่านผลอ่านค่าอะไรภายในวงจรนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับปี สาม เทอมหนึ่งนะครับผมต่อไปเป็นเทอมหน้าที่แมนจะได้เจอนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าเทอมต่อไปเนี่ยแมนจะเจออะไรบ้างนะครับ วิชาแรกเลยนะครับที่แมนเจอในหลักสูตรนะครับ นั่นก็คือวิชา Power System Analysis นะครับผมวิชานี้เนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับการควบคุมการส่งไฟฟ้าผ่าน ตัวสายสายไฟนะครับ แล้วก็การจำลองหม้อแปลง คุณลักษณะของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ เท่าที่อ่านมาดูนะ เพราะว่าแมนก็ยังไม่ได้เรียน วิชาต่อไปนะครับก็คือวิชา Power Electronics นะครับ วิชานี้จะเกี่ยวกับคุณลักษณะของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆนะครับผม อย่างเช่นพวกชิปประมวลผลในคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับ ไดโอดกำลัง ไตรโอด MOSFET blah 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 นะครับ วงจรแปลงผันจากกระแสสลับเป็นกระแสตรง หรือว่ากระแสตรงไปกระแสสลับ วิชาต่อไปที่แมนจะได้เจอในเทอมหน้านะครับ นั่นก็คือวิชา Digital Signal Processing นะครับ วิชานี้จะเรียนเกี่ยวกับพวกสัญญาณที่ไม่ต่อเนื่องทางเวลานะครับ แล้วก็การออกแบบตัวกรองสัญญาณ แล้วก็การนำฮาร์ดแวร์เนี่ยมาประมวลสัญญาณดิจิตอลแล้วก็นำไปใช้นะครับ วิชาต่อไปนะครับนั่นก็คือวิชา Renewable Energy นะครับ แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือวิชาที่เกี่ยวกับพลังงานหมุนเวียนนะครับผมวิชานี้เนี่ย แมนฟังแค่ชื่อแล้วก็ว่าน่าสนใจนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ายากหรือไม่ยากนะครับ จะเรียนเกี่ยวกับพลังงานหมุนเวียนนั่นแหละครับ ความแตกต่างเกี่ยวกับ เทคโนโลยีแบบเก่า แล้วก็เทคโนโลยีแบบพลังงานหมุนเวียน พวก พลังงานแสงอาทิตย์ลม ชีวมวล ความร้อนใต้พิภพ พลังงานจากขยะก๊าซชีวภาพ พลังงานคลื่น เซลล์เชื้อเพลิง แหล่งกักเก็บพลังงาน กฎหมาย ข้อบังคับ แล้วก็นโยบายด้านการใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับ ฟังแค่รีวิววิชาก็น่าสนใจแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะยากขนาดไหนนะครับ วิชาต่อไปนะครับก็ค่อนข้างจะเกี่ยวกับวิศวะไฟฟ้ากำลังเลยนะครับ นั่นก็คือวิชา High Voltage Engineering นะครับ จะเรียนเกี่ยวกับการใช้งานไฟฟ้าแรงสูงนะครับ การกำเนิดไฟฟ้าแรงสูงเพื่อทดสอบ การวัดไฟฟ้าแรงสูง เทคนิคการวัด สนามไฟฟ้าแรงสูง ฉนวนฉนวนหุ้ม ฉนวนกันไฟฟ้านะครับผม แล้วก็เรียนเกี่ยวกับฟ้าผ่า แล้วก็การป้องกันการเกิดฟ้าผ่านะครับ ต่อไปนะครับนั่นก็คือวิชา Electrical System Design นะครับ วิชานี้เนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบ การวางแผน การวางผังของระบบไฟฟ้าในตัวอาคาร หรือว่าการติดตั้งสายต่างๆ นานานะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้า สายเคเบิล การคำนวณโหลดว่าแบบเอ้ยไฟจะเข้ามาเท่าไหร่ อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมันเกินหรือเปล่านะครับผมโหลดโหลดมันเกินหรือเปล่านะครับ แล้วก็แล้วก็จะเป็นระบบฉุกเฉินต่างๆ แล้วก็การต่อสาย ระบบสายดินอะไรประมาณนี้นะครับ วิชาต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ High Volt Laboratory นะครับผมมันยังไม่เรียนแล้วไม่มีนิยามกำกับไว้ด้วยว่าวิชานี้เรียนเกี่ยวกับอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็น lab ที่เรียนเกี่ยวกับ กำลังไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เห็นมีห้องนึงเป็นห้อง lab High Volt นะครับผม น่าจะเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าแบบศักย์สูงๆแรงดันสูงๆนะครับผมก็มองไม่ออกเหมือนกันครับ เดี๋ยวรอเรียนแล้วกันเนาะ <laughs> วิชาเรียนของปีสามเทอมสองก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยช่วงปิดเทอมก่อนที่จะขึ้นปีสี่เนี่ยจะมีการฝึกงานนะครับ ซึ่ง เราก็ไปหาฝึกงานนะครับ แล้วก็ปีสี่เทอมหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่วงของสหกิจนะครับ ถ้าใครแบบมีความประสงค์ที่จะไปสหกิจ แล้วก็มีความพร้อมในด้านต่างๆเนี่ยก็สามารถทำเรื่องแล้วก็ไปสหกิจทำโปรเจกต์กับที่บริษัทนะครับ ถ้าไม่ไปสหกิจนะครับ ก็ทำโปรเจกต์จบที่ภาควิชาเรื่องรายละเอียดโปรเจกต์จบอะไรอย่างนี้มันยังไม่ได้ศึกษานะครับ ผมว่าจะอะไรยังไง เดี๋ยวต้องรอเรียนก่อนนะครับ ส่วน วิชาเรียนของภาคเนี่ยก็จะเป็นวิชาเลือกเลือกเรียนละอ่าเลือกเรียนแบบชิวๆไปนะครับผมเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยก็หนักแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวแมนรอดูแล้วกันว่าแมนจะลงเรียนวิชาอะไรนะครับ ส่วนปีสี่เทอมสองเนี่ยจะมีวิชาบังคับตัวหนึ่งนะครับ เป็นชื่อวิชาว่า Electric Motor Drives นะครับผมก็คือการขับเคลื่อนทางไฟฟ้านะครับ ก็คือส่วนประกอบของระบบขับเคลื่อนทางไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นวิชาเลือกเรียนอิสระของทางภาคไฟฟ้า ซึ่งดูก่อนแล้วกันว่าแมนจะเลือกเรียนวิชาอะไรนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังลังเลว่าเอ้ยเรียนไฟฟ้าดีหรือเปล่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แมนด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้แมนด้วยนะ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า